สวัสดีครับท่านอาจารย์ครับ ตั้งใจจะประชุมกัน หลายครั้งหลายหน ก็ปรากฏว่า โอกาสไม่อำนวยนะครับ ตอนนี้วันนี้ยังไงก็ต้องต้องต้องพูดต้องคุยกันแล้วล่ะ ก็ไม่ประชุมเอาอย่างเงี้ยนะครับ มีอะไรก็พูดคุยกันตรงนี้กันแล้วกัน คืออย่างนี้ครับ ก็เป็นข่าวดีนะครับที่ว่า อนุญาตให้เปิดโรงเรียนได้ นะครับ ก็แต่ว่าเราก็ต้องวางมาตรการนะ มาตรการอาจารย์ก็คงทราบกันแล้วตามข่าวนะครับต้องวางมาตรการว่าว่าจะเปิดยังไงแบบไหนนะครับน้องก็ต้องแจ้งไปที่เขต ก็เดี๋ยวหน้าที่ผมนะครับ หน้าที่ อาจารย์เดี๋ยวให้อาจารย์นุภาพจัดการ บอกทางเขตให้เขารู้ เพราะว่าเขาจะต้องมาตรวจดูว่าเหมาะที่จะเปิดได้ไหมอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นความจริงแล้วผมพูดออกวิทยุไปหลายครั้งนะ ผมพูดออกวิทยุออกวิทยุออกทั้งวิทยุแล้วก็ ไม่ไม่ว่าจะลง เฟซบุ๊ก ก็ถ่ายไว้อย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ได้ลงสักทีนึงนะครับ ก็ว่าจะลง เฟซบุ๊ก ก็คือยังไงเตรียมไว้ได้แต่พูดออกพูดออกไอ้วิทยุนี่พูดหลายหลายเที่ยวนะครับ พูดตำหนิว่ากระทรวงน่าจะปล่อยเรานะเพราะว่าความจริงแล้วในฐานะที่ผมสอนช่างกลมา สอนมาห้าสิบปีเนี่ยผมรู้นะ ว่าไม่จำเป็นจะต้องมามาปิดโรงเรียนไม่ไม่จำเป็นต้องมาปิดวิทยาลัยเราหรอกเพราะว่าถ้าโดยเฉพาะในเรื่องการการช่างเนี่ยนะมันสามารถที่จะ ยังไงจัดจัดการเรียนการสอนได้สบายๆเด็กอยู่ใต้ท้องรถได้อยู่กี่คนครับ เมื่อก่อนผมทำงานที่รทพเนี่ยรับส่งสินค้าพัสดุภัณฑ์เนี่ยนะรทพ อยู่ใต้ท้องรถอยู่คนเดียวหัวหน้าบอกไม่ต้องเข้าไปหลายคน เข้าไปหลายคนแล้วเกะกะทำงานไม่ได้ขนาดรถรทพนี่ใหญ่เบ้อเร่อนะเข้าไปคนเดียวแล้วจะมันจะติดโควิดกับใครแบบนี้ก็ดีกันเหมือนกันน่ะ เด็กมาสมมติว่าเรียนข้างล่างเนี่ยเข้าไปอยู่ใต้ท้องรถ คันละคนละคนละคนโอ้สบายมากนี่ยกตัวอย่างให้ฟังง่ายๆผมได้พูดมานานแล้วก็ความจริงแล้วก็ อะไรล่ะท่านผู้หลักผู้ใหญ่ท่านไม่เข้าใจไง ท่านไม่เข้าใจว่าความจริงแล้วช่างกลเนี่ยเขาจัดเขาได้ นี่เราก็มาลงเนี่ยเขาบอกว่าให้แจ้งไปให้ให้ ให้ต้นสังกัดทราบด้วยนะครับ เออผมก็นั่งมองต้นสังกัดที่ความจริงก็ อยู่อยู่ไม่นานกว่าผมนะเพราะผมอยู่มาห้าสิบปีอยู่ไม่นานกว่าผมแน่เลยรองอธิบดีกรมวิศวะขณะนี้ก็ท่านอรรถพลอะไรนะ อะไรนะอรรถพลอะไรที่มินบุรีเนี่ยก็รุ่นน้องตั้งไม่รู้กี่ปีรุ่นน้องตั้งหกเจ็ดปีมั้งนะครับ ก็ ก็ยังไงก็ไม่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 เท่าผมแน่เพราะฉะนั้นผมบอกว่าผมจัดการได้ อย่างสมมติว่า เราเด็กมาเนี่ยนะครับเราอาจจะมาเช้ามาบ่ายก็ได้ไม่จำเป็นจะมาจะไปต้องรับทั้งหมดเพราะว่าแรกๆเนี่ยอาจจะทดลองก่อนนะครับเอามาสัก ห้องหนึ่งยี่สิบคนอะไรเงี้ยเราก็จัดเป็นแอเรียไปสิแอเรียละสี่คนนะครับไปลงเชื่อมสักสี่คนไป ตะไบสักสี่คนไปอยู่เครื่องรางสักสี่คนมันสบายๆนะครับเนี่ยก็ให้เป็นอย่างนี้นี่ก็คือคือคือดีใจนะครับว่าได้เปิดสักทีนึงถ้าไม่เปิดก็เหงานะและอีกอย่างนึงก็เรียกตรงๆว่า เวลาไม่เปิดเนี่ยแทนที่การพ่อแม่ผู้ปกครองจะมาจ่ายเงินเขาก็ไม่จ่ายถือโอกาสนะครับแล้วก็ถามกันมาเยอะว่าเออ ว่าจะรัฐบาลเขาจะให้ตังค์สองพันโอ้นี่ก็รอกันไปครับ ถ้าได้มาก็โรงเรียนก็ต้องจ่ายให้แน่นอนอยู่แล้วแต่รู้สึกว่าจะไม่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 ผ่านโรงเรียนนะอย่างนั้นใช่ไหมอาจารย์อาจารย์ซุปจะไม่ผ่านมั้งรู้สึกจะไม่ผ่านโรงเรียนเขาจะโอ้งั้นก็หน้าที่ก็คืออ๋อเขาให้เขาเอารายชื่อผู้ปกครองนะแล้วก็เอาอะไรบัตรประจำตัวผู้ปกครองเห็นว่างั้นนะครับไม่ทราบว่าทางธุรการ ส่ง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 เสียงมาหรือยังนะครับไม่ว่าไม่ทราบว่าอาจารย์ภาพส่งไปทางผู้ปกครองหรือยังอันนี้อันนี้อันนี้ ยังอาจจะยังไม่มีคำสั่งมาก็ได้นะแต่เท่าที่ทราบว่าเป็นอย่างนั้นว่าโอเคจะให้ส่ง โทรศัพท์ของผู้ปกครองเพราะงั้นผู้ปกครองทุกคนเนี่ยก็สันนิษฐานว่าผู้ปกครองทุกคนจะต้องมีโทรศัพท์เพราะงั้นพอส่งโทรศัพท์ไปเดี๋ยวก็จะโทรศัพท์บอกว่าโอเคเงินจะเข้าวันนั้นวันนี้หรือว่าอ๋อต้องส่งไอ้นี่ต้องส่งไอ้นี่ส่งอะไรนะอะไรเขาเรียกอะไรนะสมุดบัญชี ต้องส่งบัญชีไปนะครับส่งบัญชีไปแล้วก็เงินก็จะเข้าในผู้ปกครองเองเราไม่เกี่ยวสรุปแล้วโรงเรียนไม่เกี่ยวแต่โรงเรียนก็จะเกี่ยวตรงนี้นะครับตรงที่ว่ากรุณาเอาเงินมา มาชำระเราด้วยแล้วกันนะครับใครที่เป็นครูบาอาจารย์เป็นที่เป็น เป็นอะไรเป็นครูประจำชั้นใช่ไหม เรามีครูประจำชั้นมีครูผู้สอนอะไรเนี่ยเวลาท่านสอนท่านก็ช่วยพูดพูดไปแล้วกันนะครับ อย่าอย่าอย่าปล่อยให้อาจารย์ดัดกับกับอาจารย์ประสิทธิ์พูดกันอยู่แค่คนทั้งคนนะครับอาจารย์ประสิทธิ์นี่คือผมใช้โดยตรงอ่ะบอกก็ช่วยบอกหน่อยที่นะครับอาจารย์ประสิทธิ์จะพูดได้นิ่มนวลนิดนึงนะครับก็คืออย่างนี้ครับก็คือว่าสรุปกันว่าสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือหนึ่งจะต้องแจ้งไปที่เขต ให้เขตเข้ามาตรวจ อันนี้ไม่ใช่หน้าที่ครูละเดี๋ยวหน้าที่ผมเองผมจัดการเองนะครับให้เขตก็มาตรวจว่าเป็นไงสถานการณ์อย่างเงี้ยจะสอนได้ยังไงแบบไหนก็มาดูตรวจมาตรวจเรียบร้อย เขตเขาคงจะดูว่าเออ จะมีวิธีการคัดกรองเด็กยังไงแบบไหนแน่นอนนะครับเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเรามีไอ้เครื่องฉีดอยู่แล้วใช่ไหมใช่ไหมเรามีเครื่องฉีดไปแล้วเวลาเราออกไป ออกไป อาจารย์ซุปไปได้ออกไปมั้งอาจารย์ตามบ้าตามที่เราออกไปที่เขตไปช่วยศูนย์พักคอยเงี้ยเราก็จะมีตัวฉีดตัวหนึ่งเดี๋ยวซื้อไปสักตัวก็ได้อาจารย์จันชัยบอกโอ้ยอาจารย์ไม่ต้องมานั่งฉีดกันเดี๋ยวผมตามตู้ให้เลยว่างั้นอาจารย์จันชัยว่างั้นนะครับก็ถือโอกาสตัวเนี้ย เดี๋ยวก็อาจารย์จันชัยทราบแล้วก็มาโดยด่วนเลยนะมาทำตู้เลยมาทำตู้ที่ที่คุยเอาไว้เนี่ยนะครับตู้นึงเขาซื้อกันเป็นหมื่นๆนะเราอาจจะทำแค่ไม่กี่พันบาทใช่ไหมอาจารย์นะไม่ยากอะไรเนี่ยพอเดินเดินเข้าตู้มานี่ก็พอเดินเข้าตู้พับก็เรามีเรามีตัวอะไรตัวอะไรเซ็นเซอร์ใช่ไหม อาจารย์ยังยงยศยังไม่หายไหมอาจารย์ยงยศยังไม่หายใช่ไหมเนี่ย
เอ่อน่าจะประมาณวันที่สิบเอ็ดสิบสองมาได้ครับ
สิบเอ็ดสิบสองมาได้นะโอเคโอเคงั้นเดี๋ยวผมเปิดให้เลยสิบสองไปหน่อยแล้วกันนะเปิดกลางๆเดือนกันแล้วกันไม่ต้องรีบร้อนแล้วแล้วก็ในนานอยู่พัฒนาแล้วนะแต่อยากจะให้มาอยากจะแต่ว่าครูอาจารย์นี่ต้องมากันนะยกเว้นอาจารย์ยงยศที่ว่ากันแล้วกันหนึ่งครูต้องมาเตรียมความพร้อมครับ นะแต่ เขายังไงเขาก็อนุญาตแน่นอนเพราะเราทำถูกต้องตามระเบียบไม่มีปัญหาอะไรนะครับแล้วก็สองก็คือ แจ้งกรมอาชีวะอาชีวะก็ต้องมาตรวจแต่อาชีวะอาจจะมาตรวจ อาจารย์สกลมีอะไรเชิญเชิญเชิญอาชีวะอาจจะมาตรวจตอนนี้ก็ได้นะอาจจะมาตรวจนะหลังจากที่หลังจากที่อาชีวะอาจจะมาตรวจหลังจากที่อาจารย์สกลเข้ามาฟังได้ อาชีวะหลังอาจจะอาจจะตรวจเพราะเดี๋ยวอาจารย์สกลต้อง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 รู้เรื่องสิจะต้องจัดในช็อปนะ บอกตรงนี้เปิดเรียนแน่นอนแล้วแต่ว่าเราจะต้องจัดช็อปให้เขาเห็นด้วย ว่าเราจะมีวิธีการแบ่งเด็กยังไงนะครับที่ผมคิดเอาไว้ก็คือเด็กเนี่ยลงเป็น area ซะนะอ่าเราก็ระดมกันสอนเลยวิชาเครื่องล่างสอนกันแม่งสามสี่คนเลยเอาไปอยู่ใต้ท้องรถสี่คนใต้ท้องรถนี่สี่คนอะไรเงี้ยนะมันก็จะไม่สมัยก่อนครูอยู่แล้วถ้าพอครูอยู่ใต้ท้องรถคนเดียวหัวหน้าบอกไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องวิชาไม่ต้องไม่ต้องเข้าไปคนเดียวถ้าทำไม่ได้ไม่ต้องทำ <laughs> ไม่ยากอะไรอยู่ใต้ท้องรถคนเดียวก็ถอดไปที่น็อตสิบตัวนะครับแล้วเวลาดึงอ่ะดึงก็ดึงคนเดียวแกบอกเอาข้าวเผาข้างออกเผาข้างออกแล้วดึงมาถอดย้อยเรียบร้อยถอดย้อยดึงเดี๋ยวนี้มาหนักขนาดไหนอยู่คนเดียวยังทำได้เลยนะครับเพราะงั้นเด็กเราต้องหัดเอาไว้ต้องหัดทำให้ได้นะครับเอายางรองซะอะไรที่มันหนักก็มียางรองไอ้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 อ่างน้ำมันเครื่องถือเข้าไปนะครับเตรียมให้เตรียมให้พร้อมอาจารย์ต้องเตรียมนะอะไรที่มันจะต้องซื้อบอกอย่าไปขี้เหนียวนะครับอย่างเช่นอ่างนี่ต้องเตรียมไว้เยอะเลยอ่างน้ำมันเครื่องพอเด็กเข้าไปท้องรถแล้วไม่ต้องว่าวิ่งมาออกมาเอาไม่ได้มันเหนื่อย พอเข้าไปท้องรถแล้วทุกอย่างต้องมีอยู่ตรงนั้นไอ้ที่วิธีมีอยู่ตรงที่เขาจะทำงานตรงนั้นน่ะนะครับอันนี้ก็ พอดีอาจารย์สกลมาก็โชคดีไม่ต้องอ่านไลน์ผมนะครับเดี๋ยวผมก็จะลงไลน์ไปให้ครูทุกวันได้อ่านกันนะครับส่วนช่างไฟ ช่างอิเล็กไปบอกอาจารย์วีมามาคุยสินะเดี๋ยวให้อาจารย์วีช่วยคุยไปหรืออาจารย์ดัดเออเรียกอาจารย์ดัดมาคนหนึ่งไปสักคนนะมาช่วยคุยอยากจะจะเสริมต่อยังไงตรงนี้นะครับคุยกันสักตรงนี้มันจะได้จบไปนะครับครูบาอาจารย์ขอทุกคนกรุณาช่วยอ่านนะครับกรุณาช่วยอ่านด้วย แล้วก็ มามามาวันวันวันพรุ่งนี้มะรืนเนี้ยนะครับเปิดก็มาทำงานกันสักทีต้นเดือนต้นเดือนเนี่ยมารับเงินมารับเงินมารับเงินเดือนแล้วก็ทำงานกันเลยนะครับมาเตรียมพร้อมกันทุกอย่างเลยนะก็เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์วีเรียกอาจารย์วีมาด้วยเรียกอาจารย์ดัดมาด้วยนะครับ ก็มามาพูดมาคุยกันเจ้ายังไงก็นะ แต่ผมว่าเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมตามเตรียมเตรียมการยังไงเรื่องนี้เรื่องของไอ้การจะไปขออนุญาต อะไรอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็ตอนแรกกล่าวว่าจะรวมพลคุยกันคือคุยไม่เห็นหน้ามันไม่ไม่ไม่สะดวกนะแต่ว่าเอาเนี่ยไม่เห็นหน้าก็ต้องคุยอ่ะไม่คุยไม่คุยก็ไม่ได้เรื่องนะจะเรียกมาคุยก็เกรงใจครูบาอาจารย์ นะครับบางคนก็ ไม่สบายใจนะครับบางคนก็ไม่สบายใจก็เฉยๆก็ไม่เป็นไรไม่ไม่สบายใจไปฟ้องกระทรวงกระทรวงเดี๋ยวรู้นะว่าใครฟ้องกันรู้นะ ที่ขี้เกียจขี้เกียจเอาเรื่องนะครับเพราะเราบอกว่าให้อภัยนะครับอย่าเลยอาจารย์เราเป็นเรือเราลงเรือลำเดียวกันนะต้องช่วยกันนะครับหนักนิดหน่อยก็นะครับทุกคนเกิดมาเนี่ยขาดทุนเท่านั้นแหละนะครับวัตวาสบิลฮักวัตวาสบิลซอบดิภาษาเราเขาว่าอย่างนี้นะหมายความว่าไงหมายความว่า ต้องอดทนนะครับต้องตักเตือนกันนะผมคุยกับคุยกับพระพระสมปอง พระสมปองให้ให้ออกโทรทัศน์คนนั้นตอนที่เรียนพระปกเกล้าเขาถามว่าโยมตอนนี้มันมี มันมีม็อบไม่มันมีไอ้ทะเลาะกันเนี่ยทำยังไงอิสลามทำยังไงอิสลามมีสองอย่างครับ หนึ่งนะที่ผมนึกได้นะอาจจะมีอะไรเยอะแยะแต่ที่ผมเรียนผมก็ไปเรียนมากแต่ว่านึกได้ว่าหนึ่งที่ที่ที่อัลเลาะห์เตือนที่พระเจ้าเตือนมากๆก็คืออดทน อดทนฝ่ายนั้นเขาว่างี้ฝ่ายนี้ก็ว่างั้นต้องทนนะ ต้องทนแต่สิ่งหนึ่งที่ในความทนของเราก็คือต้องฟังเขาด้วย ใช่ไหมต้องฟัง พระเจ้าบอกให้อ่านนะอ่านก็คือต้องฟังการการจะอ่านก็คือต้องหนึ่งอ่านใจต้องรู้ใจก็ว่างั้นต้องฟังต้องอดทน อดทนรู้จักฟังแล้วก็เหตุผลมันเป็นยังไงเอ๊ะไม่ถูกไม่ต้อง อันที่สองก็ต้องตักเตือนกัน แหมพูดถึงเรื่องอดทนเรื่องเดียวนี่ก็แย่นะ นะทุกคนนะถ้าใครมีเมียจะรู้อดทนยังไงบ้างโอ้โหอาจารย์คนนี่ทนกับแม่ยาย <laughs> ตอนนี้สบายเลยไหมไปแต่แล้ว ทนกับแม่ยายแต่แล้วทนไม่ไหวไปไงไปฟ้องพ่อตาไปพ่อตาอยู่เป็นพระอยู่ไหม พ่อตาบอกทนไปเถอะลูกพ่อพ่อทนไม่ไหวยังออกมาบวชเลย <laughs> เอาแต่แล้วก็จบไปแล้วแกก็ไปดีแล้วนะ เหลือแต่เราที่จะไปดีไม่ดีอีกเรื่องนึง พูดถึงเรื่องจะไปดีไม่ดีเนี่ยนะเพื่อนผม โอ้สกลแย่เลยเพื่อนครู พอแก่เข้ามันไม่มีแรงไง แปดสิบกว่าจะเป็นไงพวกเอาไปส่งคนชราโอ้โห อย่างเงี้ยอาจารย์ซุปว่าไงขอพระเจ้าห่างไกลเถอะครับ ถ้าผมไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงไม่ต้องส่งไปเลยครับบอกเลยนะบอกเลยบอกขอขอกันละเดี๋ยวผมขอดอขอเอาไปนะเอาไปถ้าไม่ถ้าไม่สามารถที่จะมาเป็นประโยชน์กับส่วนรวมไม่สามารถจะเป็นประโยชน์กับสังคมได้แต่ตอนนี้คิดว่ายังพอจะเป็นประโยชน์กับสังคมได้นะก็หนึ่งเมื่อเราไม่ไหวก็ก็เก็บเงินไว้เยอะๆสินะพอไม่ไหวก็ ลูกหลานมาก็แจกเงินยังจำได้เลยเยอะคุณยายผมนี่ชอบแจกตังค์คุณป้าผมนี่ชอบแจกตังค์ พอลูกหลานมาทำให้หน่อยแจกตังค์ ลูกหลานทำอะไรหน่อยแจกสมัยก่อนสิบบาทโอ้ยดีใจตาย เออ เออลูกหลานมาทำอะไรสิบตังค์เดี๋ยวลูกหลานก็มาช่วยกันเยอะแยะทำไมนะเพราะงั้นตอนนี้แก่เนี่ยก่อนจะแก่เนี่ยเก็บเงินไว้เยอะๆนะคนต้องเก็บเงินไว้เก็บเงินเก็บเก็บเงินไว้ลูกเดียวอย่าให้ใครรู้เลยนะครับเนี่ยเนี่ยความอดทนคนมีเมียจะรู้ว่าอดทนยังไงแค่ไหนเพียงใด โอ้ยอยากจะเลิก อัลลอฮ์บอกว่าไม่ได้นะนะพระเจ้าสั่งเลยไม่ได้นะโกรธเมียเนี่ยหนีออกจากบ้านไม่ได้นะ ไม่ได้นะคนนะนี่คนเคยหนีมามานอนโรงเรียน เอาเอาเสื้อผ้ามานอนโรงเรียนไม่ได้ เขาห้ามออกจากห้องเลยซ้ำไป และก็ห้ามพูดด้วยนะว่าฉันไม่นอนกับเธอแล้วไม่ได้นะบาปอีกแล้วบาปอีกแล้วเนี่ย เพราะเพราะความจริงแล้วมันพูดไม่ได้เพราะว่าพูดว่าฉันไม่นอนกับเธอนี่ไม่ได้เลยบาปใช่ไหมนะจบมีเมียจะไม่นอนกับเธอไม่ได้บาป แล้วไม่นอนสามวันนี่โอเค จะงอนก็งอนไปแต่สามวันนี่ไม่ได้เลยนะต้องนอนกับเขาเนี่ยนะคือคืออิสลามสอนละเอียดอย่างเงี้ย เพราะงั้นหนึ่งความอดทนครับผมบอกพระสมปองว่าเนี่ยภาษาอาหรับบอกว่าอินนัลลอฮ์มาซอบิรินนะพระเจ้าอยู่ข้างคนที่อดทน อันที่สองนี่ยังไง ตักเตือน ในสุเราะห์วันอัสรีเนี่ยอัลลอฮ์บอกว่า ทุกคนอยู่ในการขาดทุนเท่านั้นวันอัสรี เวลาอัสรเวลาบ่ายเนี่ย เวลาบ่ายนี่ร้อนใช่ไหมนะสอนเลยเวลาบ่ายนี่แหละโมโหกันอะไรกันเนี่ยเวลาบ่ายบ่ายจะร้อนเนี่ย อินนัลอินซานะลฟีคุสแท้จริงมนุษย์อยู่ในการขาดทุน วะมิซอลิฮัตวะตะวาซาบิลฮักวะตะวาซาบิและยกเว้นคนที่ ฮักกุนตักเตือนกันในเรื่องที่ถูกต้อง ฮักกุนวะตะวาซาบิลฮักวะตะวาซาบิซอบและอดทนเห็นไหม เนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยคุยกับพระสมปองพอคุยเสร็จพระสมปองท่านตอนนี้ท่านยกบาลีเต็มไปหมดเลย <laughs> เดี๋ยวพระเจ้าว่าอย่างนี้แค่ทางเดียวกันเหมือนกันนะครับนี่เหมือนกันนี่ก็ได้ฟังนะครับ ครับท่านอาจารย์ครับ เอ่อก็สรุปกันว่าอาจารย์มาโรงเรียนนะอาจารย์มาโรงเรียนก็สุดแท้แต่นะ เอ่อถ้ายังถ้าไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรนะเพราะตอนนี้ยังไม่ได้สอนแต่มาเนี่ยก็มาช่วยกันมาปรึกษาหารือกันจะแจ้งข่าวดี ลูกศิษย์จบออกไปนี่ไปช่วยงานส่วนรวมกันหมดเลยทั้งเป็นแถวเลยผมผมดีใจมากเลยผมบอกผมบอกวิทยุหลายเที่ยวเลยตอนนี้ผมภูมิใจ ที่เราเอาเด็กไปช่วยน้ำท่วมอะไรต่างๆเนี่ยปรากฏว่าไงเด็กเรานี่มีจิตอาสาเนี่ย มีจิตอาสานะซุปรู้ไหม ยังไงจิตอาสายังไง ก็ไปอยู่ๆไปอยู่มูลนิธิปอเต็กตึงนะไปอยู่มูลนิธิร่มไทรอะไรใครอยู่ร่มไทร
ไอ้ยามิน
ฮะ
ยามิน
ยามิน
ไอ้พวกปิยพงษ์ก้านจันทร์อะไรพวกนี้อยู่หลายคนไอ้ตะไอ้เตอะ
อ่าอ่าแล้วก็ มะปาง
อ่ามาปาง
เออมะปางเออ
ตะอะไรพวกนี้อยู่หลายคน
เห็นไหมเห็นเด็กผมยังเห็นได้โอ้มันลงไปทำอะไรเขาเรียกทำอะไรนะทำอะไรนะ
ซี พีอาร์
ปั๊มหัวใจอะนะอัลลอฮ์เนี่ย คือสรุปแล้วเนี่ยนะ ในกุรอานเนี่ยอัลลอฮ์สอนเนี่ยอัลลอฮ์บอกว่าให้พ่อแม่เนี่ยเป็นตัวอย่าง ในจิตวิทยาก็บอกอยู่ที่พ่อแม่ อะไรล่ะ เอ่อผมไม่จำแล้วนะหะดีษบอกว่าเด็กเกิดมานี่บริสุทธิ์เออใช้คำว่าฟิตรอ ฟิตรอใช้คำว่าฟิตรอภาษาเราว่าฟิตรอฟิตรอแปลว่าบริสุทธิ์นะเพราะงั้นเวลาถือบวชเนี่ยต้องแจกข้าวฟิตรอไหมออกไปนั่นแหละเพื่อจะล้างให้มันสะอาด อะไรที่เวลาถือบวชเนี่ยเกิดไปทำนู่นทำนี่ทำอะไรไม่ถูกต้องฟิตรอบริจาคไปเนี่ยบริจาคไปบริจาคทานไปแล้วก็มันก็จะสะอาดเรียบร้อยฟิตรอนะฟิตรอแปลว่าบริสุทธิ์แต่มันจะล้างความไม่ดีออกไป
อืม
นะครับเด็กนี่เป็นผ้าขาว นะ มาแปลว่าเป็นผ้าขาววิตรเป็นผ้าขาวเหมือนผ้าขาว พ่อแม่เท่านั้นที่แต้มสีสันเห็นไหมเดี๋ยวนี้ทางพุทธก็ว่าตรงกันนะเนี่ยมาจากมาจากหะดีษนบีคำสอนของพระศาสดาแต่ว่าทางพระบอกว่าเป็นผ้าขาวก็เหมือนกันแบบเดียวกันเด็กนั้นเป็นผ้าขาวคือบริสุทธิ์ฟิตร พ่อแม่ทำนู่นทำนี่เพราะงั้นเราเป็นครูเนี่ยเราต้องทำให้เด็กเนี่ยนะครับเป็นคนดีให้ได้ ก็เราก็พยายามทำไงเพราะอะไรพยายามทำไมทำไมครูพยายามทำรู้ไหมเพราะครูตั้งใจว่าเด็กจบไปแล้วต้องไปช่วยชุมชนไปช่วยสังคม หนึ่งอะไรที่เรามีสโลแกนของเราใช่ไหม อะไรอะไรนะลืมซะแล้วเดี๋ยวนี้ชักลืมซะแล้วตั้งมาเอง
อบอุ่นใจ
ภูมิใจ
นะ
อบอุ่นใจ
อดอุ่นใจหรือดูแลก็สบายใจนะได้วิชาได้ได้ความรู้คู่คุณธรรมตอนแรกบอกได้วิชาใฝ่หาคุณธรรมอาจารย์จิรัตน์บอกได้ความรู้คู่คุณธรรมแล้วกันนะครับคือถ้าความรู้คู่คุณธรรมแล้วก็ใฝ่หากันเอง นะครับสัมพันธ์ชุมชนเนี่ยสำคัญมาก โอ้ประสบความสำเร็จข้อสุดท้ายประสบความสำเร็จเพราะอะไรครับสัมพันธ์ชุมชนก็คือเด็กออกไปช่วยชุมชนไปช่วยส่วนรวม ร้องไห้เลยวันนั้นครูจะร้องไห้เลยทำไมอ่ะเอาอาหารไปส่งที่โน่นคลองคลองเก้า มาลิกอ่ะมาลิกอ่ะลูกศิษย์แล้วอ่ะมาลิกที่ไปอยู่สโตตอนหลังอ่ะ เป็นคนทำ
ทำอาหารทำ
ทำมาทำอะไรทำศูนย์พักคอยอ่ะศูนย์พักคอยแล้วโอ้ตายแล้วอาจารย์มาดีใจมากแม่แม่อาจารย์มาแม่อยู่ที่ไหนแม่อยู่ข้างบนแม่อยู่ข้างบนติดโควิด
บ้าน
อยู่ชั้นอยู่ชั้นบนแม่ก็ออกมาโอ้อาจารย์อาจารย์ดีใจมาก อัลฮัมดุลิลลาห์ นะครับสรรเสริญอัลลอฮ์ขอบคุณที่พระองค์ให้ข้าพระองค์ ได้คิดนะครับและก็ขอบคุณที่พระองค์ได้ทรง ให้ข้าพระองค์ได้สอนลูกศิษย์ลูกหาและอัลฮัมดุลิลลาห์นะครับดีใจที่ลูกศิษย์ลูกหาของข้าพระองค์นั้นเป็นคนดี เป็นคนช่วยส่วนรวมนะครับ แล้วเนี่ยเราก็ต้องช่วยส่วนรวมนะครับดีใจที่ ดีใจที่เด็กๆเราช่วยส่วนรวมกัน เนี่ย เราได้ตรงนี้ครับแต่ตนเราได้ตรงนี้แล้วบอกเลยว่าดีใจมากนะครับแล้วนี่เมื่อกี้เนี่ยสดๆร้อนๆเนี่ย ต่อต่อศักดิ์ใช่ไหม อะไรที่เป็นที่เป็นกระเทยกระเทยแล้วก็เต้นรำเก่งๆ
ไอ้ต่อสับต่อต่อต่อ
นะ ไอ้ต่อ ไอ้ต่อเนี่ยนะ ซุปไม่ทันนะ
ไม่ทัน
มีงานโรงเรียนที่ไรจะต้องออกมาเต้นละ เต้นให้ดูนะโอ้ยเต้นตำสากกระเบือ
เอ่อตำตำโคก
อะไรนะเต้นงานส้มตำเนี่ยเอาเอาเอาโคกมาตำ
งานส้มตำ
ส้มตำสอนตำสากสากกระเบือตำโคกทะลุเลยวันนี้ไปเป็นเจ้าของบริษัทเนี่ย
โคกแตก
ตอนแรกเป็นลูกจ้างเขาใช่ไหมเดี๋ยวนี้เป็นเจ้าของแล้วครับอยู่ๆปีที่แล้วเอาโทรทัศน์มาให้กี่เครื่องเนี่ยกี่เครื่องโทรทัศน์ ให้ไม่รู้กี่เครื่องเลยจอเนี่ยจอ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 มอนิเตอร์เราก็ติดเราก็คุยได้ว่าเออโรงเรียนชั้นนี้ไม่ใช่กระจอกเนี่ยมีจอตามห้องเต็มไปหมดเลยใครไม่เห็นโอ้โหอาจารย์วิชานี่ลงทุนเปล่าเลยลูกศิษย์เอามาให้จอมันเลิกใช้แล้วไงเดี๋ยวนี้มันใช้ตัวใหญ่ใช่ไหมเออแล้วก็ โทรมาอาจารย์ไปขนไม้หน่อยสิ ผมจะรื้อกูดังหมดเลย ไม้เชอร่า
ตรงนี้
เอออาจารย์นุภาพถามว่าเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอารถ กระบะไปขนกระบะอะไรกันมันบอกเอาสิบล้อมาสิมันจะได้จบไปเลยทีเดียวโอ้โห เจ้าของโรงงานเนี่ยเจ้าของโรงเจ้าของไอ้บริษัทอีเวนต์เนี่ย
ใช่
โอ้โหใครจะทำอีเวนต์บอกเลย อืมเนี่ยดีใจมากนะครับมาคุยให้ครูบาอาจารย์ฟังครับเราช่วยกันนะครับบางทีอาจารย์เหนื่อยบางทีผมก็เหนื่อยบางทีผมก็ท้อแต่ผมท้อไม่ได้ผมท้อผมบอกอาจารย์ไม่ได้บางทีอาจารย์ก็ท้อเหมือนกัน แต่อาจารย์จงภูมิใจนะครับวันนี้ลูกศิษย์เรา ที่เราช่วยกันสร้างเราช่วยกันสอนเราจ้ำจี้จำชัยเขาได้ดีนะครับ เป็นคนดีของสังคมเป็นคนดีที่สังคมรักและยกย่องครับขอบคุณครับ